จ้าฝนตกพี่น้องเอ้ย ดินเบิดมือเบิดเว้นเบิดหมู่เบิดคืนพายุเข้าอย่างใหญ่ เฮ้ย เฮ็ดหยังบ่ได้เด้อบ่ได้ไปไส ค่ำจุกมื้อ เดี๋ยวสิเอาสินไปเย็บก่อน สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง บ่ได้ไปไสเนาะมื้อนี้ <laughs> สิถ่ายเอาสายป่าน สายป่านนอนพี่น้องเอ้ย
นอน 3 ชั่วโมงบ่ติงเฮ็ดจั่งใดก็บ่ติง
นอนแต่เหิงน่ะบ่ติง
ปลุกจั่งใดก็บ่ติงนี่นี่ติความเพิ่นม่วนเพิ่นฝนตก <laughs> ปานเอ้ยตื่นซะลูก ตื่นซะ
นอนคักนอนแน่พี่น้อง นอนแต่เหิงน่ะแหละนี่
ตื่นซะลูก อ่ะ มื่นตาขึ้นมาซะลูก อ้า
อ้าว
วสบายดีนะลูกสบายดีนะ ว้ายสบายดีแนวนี้บ่ลูก
ไอ้
ว้าย ว้ายสบายดีจังสิบ่
เหงื่อเต็มแพมเพิร์สอะ
อ่ะยิ้มแน่ติลูกยิ้มแน่ติยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้มลุกขึ้นมาต้องยิ้มลุกขึ้นมาต้องยิ้มโอ้ยปลุกเอาซะน้องเอ้ยจังได๋สิยิ้มอันนี้เอายิ้ม
โอ้ย
ยิ้มลูก
โดยลูกโดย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  มา สายป่านนอนคักนอนแน่พี่น้องตื่นมายิ้มว้าย
ยิ้ม ยิ้ม
ว้าย เก่งเฮ้ย เก่งเฮ้ย
ยิ้ม
ก็ยิ้มงามแท้ลูก รวมมาจากพี่น้องเอ้ย น้ำเซขึ้นหลายคัก บ่ได้ไปเบิ่งเต็มพังแล้วบ่
เต็มพังเดี๋ยวไปเบิ่ง เอาไปที่เต็มพัง
เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งน้ำเซก่อน จักหน่อย
อ่ะยิ้มนะลูกยิ้มนะยิ้ม
ว้ายยิ้มเบิ่งยิ้มเบิ่งมาก
ยิ้มเออจังสันแล้ว
น่ะ เก่งเลย สวัสดีค่ะว่าสิลูกสวัสดีค่ะเบิ่ง
บายบายนะลูกบายบายเนี่ย เฮ็ดบายบายเบิ่งลูกเฮ็ดบายบายเบิ่งเป็นอยู่บ่เฮ็ดบายบายเฮ็ดเบิ่ง เอ๊ะอ่ะยิ้มยิ้มยิ้มแล้วก็บายบา
สวัสดีค่ะ
ย
สวัสดีค่ะเฮ็ดเบิ่ง
เออบายบายเด้อบายบาย บายบายเด้
โอ้ยเป็นเลย
อบายบายเด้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  อบายบายเป็นเด้อบายบายเป็นเด้อ
สวัสดีค่ะเบิ่งลูกสวัสดีสบายดีเบิ่งลูก
เอาสวัสดีแน่ลูก เอาสวัสดีสบายดีสวัสดีสบายดีเอาสบายดี
อ่ะลูกอ่ะเฮ็ดเบิ่ง สบายดี
เออเฮ็ดเอ
สวัสดี
อจังสันตะบัดเออ
สบายดี โอ้ เก่งเลย
เก่งได้ค่ะว่าคนเก่งนั่นน่ะนะ มันอารมณ์ดีบอกยังกะเหตุมื้อนี้
ตบมือแปะแปะเบิ่งค่ะลูก ตบมือแปะแปะเบิ่ง
อ่ะเฮ็ดเบิ่งลูกตบมือแป๊ะแป๊ะ
ตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะ
ตบมือแป๊ะ เออตบมือแป๊ะแป๊ะตบมือแป๊ะแป๊ะ
ตบมือแปะแปะโอ้ ตบมือแปะแปะ
ตบมือแป๊ะแป๊ะ
ตบมือแปะแปะพี่น้องไปเบิ่งน้ำเนาะ
ตบมือแป๊ะแสดงให้ FC อ่ะแล้วกูลงมันดึงกูออกกูลืมใจนะ
อยู่ในหัน
เออแสดงให้ FC เบิ่งเออ FC ฮักสายป่านเนี่ยเด้อนั่นแหละเนาะ FC เอ้ยฮักสายป่านเนี่ยเด้อ
เด้อ บ่สิไปไสสอนกุ้งบ่ เดี๋ยวสินไปยิบพี่น้อง ซื้อสินใหม่ ตั้งแต่หลายมื้อเลยแหละ แล้วก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งน้ำนำเนาะ ยิบอยู่บ้านเฮาเองนี่แหละ ก็บ่ไกลเนาะพี่น้องเฮือนป้าแต๋วนี่แหละ แน่ฝนตกรินเบิดมื้อพาพี่น้องไปเบิ่งน้ำขึ้นเต็มฝั่ง เพื่อว่าได้สอนกุ้ง มื้ออื่นไปหาสอนกุ้ง โอ้ย ไปคนเดียวแล้วอยู่ จ่องไปก็ แม่ฝนฟ้าเขามา มันขึ้นนี่ ฝนตกแห้งแห้งพี่น้องเบิดมื้อเบิดเว้น ดินเบิดมื้อจน ฮอดค่ำ ไปเช้าฮอดค่ำ ขอขาย ทางมันก็สิเปื้อนยากเนาะ หน้าฝน แค่แน่แต่หม้องนี้เราเทใหม่เนาะ มันก็สิย่างง่ายแหน่ ยายลูกสาวก็มาพี่น้อง ไปป่านมัดผม อ้าวชื่นอยู่บ่ลูก มาแข่งฝนเหรอ มาลูกเหรอ วะ
มันเบิ่ง มันบ่ได้มาเนาะเกิงได้มื้อ
โอ้ได้มานอกมันจะได้มือไปก่อนพี่น้องไปเบิ่งน้ำ ว่าเขาว่าน้ำเซขึ้นหลายเนาะ ข่อยบ่ได้ออกมาแต่เฮือนนะ ประมาณ2 อาทิตย์แหละ <laughs> บ่ค่อยได้ออกมาเบิ่งน้ำมันนะ หลายอาทิตย์ อยู่แต่เอาแต่สายป่านเนาะ อ๋อเขาเฮ็ดเรือไฟ เรือไฟตั้งแต่ห่อเขาพุ้น โอ้ก็บ่ทันขึ้นแฮงปานใดดอก เบิ่งพี่น้องทาง รีวิวทางเลยเนาะ โอ้ แต่บ้านเฮานี่แหละเนาะทางมันเป็นจั่งซี้แฮง ทางบ้านตั้งหลาง พายุเข้าอย่างใหญ่ ถนนหนทางก็เที่ยวบ่ไหลเนาะมันเปื้อนแฮง เปื้อนแฮงอหลีหลอ ไปทางนี้เนาะ ทางนี้มันก็เปื้อนไปทางนี้แล้วกัน สกปรก เปื้อนคัก โอ้ นี่ก็วัด บ้านตังหลางบ้านเฮาเอง บ้านตังหลางเมืองชนะสมบูรณ์แขวงจำปาสัก วัดบ้านเฮา กะครูบาก็บ่อยู่เนาะพี่น้อง เพิ่นไข้ เพิ่นบ่สำบายเพิ่นไปอยู่โรงหมอพู้น ก็บ่มีครูบาอยู่ ว้าพี่น้องเอ้ย สอนกุ้งเด้เนาะ น้ำขึ้นจั่งซี้ ไปหาสอนกุ้ง คือสิได้อีดอก พาพี่น้องมาเบิ่ง น้ำมันขึ้นแห้งส่ำใด โอ้เฮ้ย โธ่
มี
ได้บ่
ต้องสักโตสี่ห้าโต
ได้บ่หลายปานใด สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดี
สบายดีเด้
สบายดี
อ
เบิ่งน้ำบ่
เด้อสบายดีทางนั้นเด้อ
สวัสดีทางนั้นคือกันอยู่แต่ว่า
เพิ่นมาสอนเอื้อบ้าน
เฮามาย่างเด่นซื่อๆเฮามาเบิ่งน้ำ
ว้าวเอื้อบ้านฝนตกมื้อเดียวคืนหนึ่งน้ำขึ้นไวอันนี้เนาะ
น้ำเต็มพังมึงเนี่ยพี่น้อง
น้ำขึ้นไวเนาะตกมื้อหนึ่งคืนหนึ่งพ่อมึงไงที่ค่ะคอย
สองมื้อสามสองมื้อเนาะมื้อเดียวสองมื้อ มันตกกลางเว้นแล้วก็คืนหนึ่งกับอีกมื้อนี้เนาะ
แม่น แม่น แต่ว่ามื้อวานนี่เฮ็ดตกบ่แห้งเนาะเอื้อบ้านเนาะมันมาตกแห้ง
ผู้ที่เต็มฝั่ง มื้อนี้แห้ง
มื้อนี้
มื้อนี้กับบางคืนนี้
มื้อนี้กับกลางคืนนี่เนาะ
บางคืนนี้แห้งอหลีอหลอแห้งคัก
ว่าคันตกบ่หยุดนี่มีสิทธิ์แบบว่าน้ำท่วมเนาะ
ท่วมแน่นอน
ย่านน้ำท่วมคันแบบว่ามันตกบ่หยุดเนาะพี่น้องย่านน้ำท่วม
ว่า
ไปหาต้นน้ำตีไอ้บ้านปะปลูกทะดวง
ไผสิคานโตนเนาะบ่ถูกหรอก
บุ้ย
ปฏิวะ
ถ้า
มาเลย
ย้อนยุค
พวก ซุกน้อยๆอยู่ยังไคไปนำกัน
เออเออ
<laughs> ว่าห่วงเฮานี่นะบ่เคยได้ตนจักเทื่อ
เขายังมาจากต้น
ย้านกูตายจากน้ำอยู่
บุ้ยเสียตาย
<laughs> เอามาลอยน้ำเถิงแล้วเฮาหลังจากที่เฮาบ่ได้ลอยน้ำเป็นเท่าไรปีนะ ไปหาต้นน้ำนะปลามื้ออื่นปะ
หน้าที่กูลืมเบิดกูเลยตาย
อยู่นี่เดี๋ยววัน
พวกจะออกมาน้ำมื้อนี้จะได้มันค่ำนะ
มื้อนี้มันค่ำแล้ว
มื้อใหม่ยังสิไข่
มื้ออื่นเพราะว่าออกมาหน้าเลยเดี๋ยววัน
นั่นแหละจังหวะมื้ออื่นพวกจะออกมาน้ำบ่ได้ต้น
ทั้งมือนี่กระด้านนะ ท่านบักสุกมา
พี่น้องเอ้ยน้ำหลายคักอะดี
ลายเนาะ
แม่น้ำ
ท่วมนะเริ่มสิท่วมนะ
เอาไม่ปลูกไม่ว่าปะ
จักหน่อยก็ท่วมดอกนี่ บรรยากาศ
ว้าวมึงเนี่ย ที่หนึ่งเป็นตัวอย่างอันนี้เนาะ
เลิกใดแชมป์ก็มีมา
น้ำให้อีกท่าดวง
บ่เป็นตาย้านอะดิพวกนี้
ท่าดวงมัน
เดี๋ยวดิ
น้ำมัน ได้ไปซื่อๆเลยเหรอวัน
บ่
อันนี้ผูตีกินเหาะ
มาส่วนกันก็ส่วนกันตอนค่ำเฮ้ย
เด้บ่ส่วนแต่สองหมู่
มาส่วนแต่เว้นพู้
เพราะว่าตอนแม่นๆค่ะเพราะว่าน้ำสิขึ้นบ่หลายซ้ำเหมือ
ฮะ
ปีมึงใส่เกิบอหย่างกระบอก
ใส่กระบอก
พ่อพี่น้อง
ไข่อยู่
ได้ตื่นจริง
ถือวะ เออ ว้าว
ระยะ
จักหน่อยก็สิเมื่อแล้วพี่น้อง
โอ้เขาโถกดี
ค่ำแล้วเมื่อหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
ง่ายเลย
พาพี่น้องมาเบิ่งน้ำ
เนี่ยนะ
มันถนนตกเด้อ
ข่อยโต๊ะข่อย
น้ำขึ้นไล่คัก
โทรศัพท์บ่จังเนาะลูกมาบ่เห็น
เฮ็ดโพด
ทางเป็นค่ายตามมันนี่ไป
รีวิวทางว่าแบบ
รีวิวนี่ไปเลย
<laughs> รีวิวทาง
บ่แม่นรีวิวทางย่างตามทางบ้านเฮาธรรมดานี่
ว้าย
ถ้าคนตกธรรมดาเปื่อนเนาะ
มันเปื้อนพี่น้องเอ้ยเมื่อแล้วเนาะ
เขาเห็นทางบ้านเขาเป็น เปื้อนอยู่แต่ว่ามันแก่นะทางอย่าง
มันบ่เป็นแนวนี้เอ
มันเป็น
ท
ทางวันทางมันล่ม
าความรู้สึกเอาความรู้สึก
างบ้านเฮามัน
ความรู้สึกสำหรับหนทางเหรอ
เดินทางบ้านเฮา
มันเกินเหตุ
บ่ความรู้สึกกันเนาะกะบ่รู้สึกดีบันไดเนาะอยากแปลงอยู่ถ้าคอยได้ไปว่า
เป็นเพราะว่า
ว่าได้เป็นว่าเนาะแบบว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่แน่เขาก็อยากร่วมคนมาเนาะร่วมคนมาเฮ็ดซอยกัน
แม่นบ่พี่น้อง
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้บ้านต่างหลังของเฮาน่ะสามัคคีร่วมใจกันเฮ็ดทางเนาะพี่น้องเพราะว่าการที่เฮ็ดทางถนนหนทางน่ะเฮ็ดผู้เดียว
แม่น
มันบ่ได้เนาะ
บ่
ก็คือสิบ่
ได้
ใส่หลายคน
ได้เนาะพี่น้องต่อให้มีเงินเฮ็ดก็มันก็ยากเนาะมันก็ต้องใช้ความสามัคคีคือเก่า
แม่น เราก็อยากนี่แหละมัน
พอเห็นบ้านเขา
ความเส้นทางเฮาบ้านเฮาก็คือแบบว่า ลูกบ้านนี่ก็บ่ค่อยพอใจ
บ่ค่อยสามัคคีกันเนาะแบบว่า
<laughs>
ไป
บ่ต่างคนต่างเฮ็ดเบียกไผเบียกมัน
ลอง
เออ
เนาะบ่ค่อยได้มาเฮ็ดหนทางนะมันก็เลย
หนทางก็เลยมันก็เลย
หนทางมันก็เลย
ยากตามที่เห็นนี่แหละ
หนทางกันมันก็ได้
เป็นสภาพแบบที่เห็นนี่แหละพี่น้อง
แบบ หนทางมันก็เป็นแบบ
รถจักรไปบ่ได้
หาลาว
คนก็ยังย่างบ่ได้
บ่ได้เจอไทย
คนย่างก็ยังบ่ได้
คนย่าง
รถไถก็ยังยาก
รถไฟ
คันเป็น
ถ้าย่างคันสะโบก
หั้นยากรถจักรหั้น
โรงแรมก็ยุก
คือเฮาเฮ็ดได้อยู่
ไปบ่ได้
ให้เลย หาลาว
คนทางหาลาวบ่เด้อ
หนทางหาดาว
หาดาวคน
หาดาวความยากกูให้10 ดาว
ไปเมื่อทางนี้เลยบ่
ก็ให้หาดาวเออเมื่อโลดเดี๋ยวขอสิเมื่อทางนี้เขาไป
เจ้าหั้นเด้ เจ้าหั้นเด้
นี่บ่
ไปเมื่อน้ำไกลกับเมื่อ
สิเมื่อทางนี้ ทางนี้ได้เฮ้ยมันจังบ่เปื้อน ตุ๊บปื้อเป๊ะเป๊ะมาหอเดือดเลยเนาะพี่น้อง ใส่ป่านกินข้าวแรง จุแซ่บปะลูก แซ่บบ่
น้อยตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะ
โอ้โห โดย จะเอิ้นแม่บ่ลูก บ่เอิ้นแม่บ่แม่จ๋า แม่จ๋า แม่จ๋าซื่นซื่นพี่น้องคนน้อย กินข้าว
อะลูกอะ
สำหรับถนนหนทางกันเนาะพี่น้อง ก็ ลืมบอกพี่น้องเนาะว่าแม่น้ำที่เราไปถ่ายน่ะเป็นแม่น้ำเซโดนเด้อพี่น้อง ชื่อแม่น้ำเซโดนลืมชื่อเทื่อไปถ่าย เดี๋ยวจะขึ้นชื่อไว้ข้างหน้าเอาเนาะ สำหรับถนนหนทางบ้านเฮาก็ อาจสิมี FC เม้นว่าบ่ช่วยกันเฮ็ดเนาะ มันอันนี้บ้านเฮามันแบบว่าบ่มีคลังเนาะแม่เนาะ บ่มีคลังกองกลางหั้นนะพี่น้อง ที่แบบว่าทุกๆปีต้องเก็บเงินทุกหลังเรือนนะ
บ่ได้เก็บจักเทื่อนะ
เนาะ บ้านอื่นน่ะเขามีคลัง
บ้านอื่นเขามีคลังเขามีได้เก็บกัน
มีเงินกองกลางอะนะได้เก็บทุกปี <coughs> ได้เก็บทุกปีแล้วก็ มันก็เป็น เงินที่ตัวนั้นหั้นไปสร้างหนทางเนาะ บ้านเฮาแหละมันบ่มีพ่อบ้านก็บ่ได้เก็บ แล้วก็บ้านเฮาก็หาคนที่แบบเป็นผู้นำแล้วมันยากเนาะพี่น้อง ยากอีหลียากมันแบบ บ่ได้แบบ มีผู้ใหญ่เป็นหลักให้หลายได้หั้นนะ มันก็เลยเฮ็ดให้บ้านถนนหนทางบ่พัฒนาเนาะ
อืม
ถนนหนทางมันก็ แบบว่า ขี้ร้ายอีหลีหั้นแหละพี่น้องคันเว้าเรื่องว่าสิท่าแต่รัฐบาลน่ะมันบ่แม่นเนาะพี่น้องมันก็ต้องเริ่มต้นจากประชาชนคือเก่า เริ่มต้นจากหมู่บ้านคือเก่าหมู่บ้านนั้นๆสามัคคีกัน เฮ็ด มันก็จั่งสิพัฒนาเนาะ
อืม
<coughs> ถ้ารัฐบาลน่ะมัน บ่ได้ดอกเนาะพี่น้อง รัฐบาลก็เริ่มต้นจากพ่อบ้านคือเก่าหั้นแหละพ่อบ้านลูกบ้านสามัคคีกัน
อันนี้บ้านจั่งซี้เพิ่นก็มอบให้บ้าน ส่วนรัฐบาลน่ะมันมีถนนหนทางแบบอันนั้นต่างหากจั่งเป็นของเพิ่นเฮ็ด
บ้าน ถนนแบบเป็นหลักผู้เพิ่นจั่งเฮ็ดเนาะ
เพิ่นจั่งเฮ็ด
อันนี้ก็คือเป็น ของบ้านนี่แหละต้องสามัคคีกันเฮ็ด
ของบ้าน
บ้านต่างๆ
มีแต่มีมาเปรียบเทียบมีแต่ว่าบ้านบ่สามัคคีกันบ่สมานสามัคคี
บ้านเฮามันบ่ค่อยสามัคคีกัน
อืม
เฮ็ดหั้นนะ
แบบว่าบ่ค่อยสิฟังความกันนะแล้วก็ตามใจไผมันนั่นแหละ
มันเลยรุนแรง ถนนนั่นรถมอเตอร์ไซค์ไปก็บ่ได้สายป่าน
อืมสายป่านสิไป
ไปได้พี่น้อง มอเตอร์ไซค์ไปก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย รถไถก็ยังยากความมันลำบาก สายป่านเริ่มอยากไปละ ว้ายเก่งแท้ว่า ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อคลิปนี้ก็พาพี่น้องไปเบิ่งน้ำเนาะ แล้วก็ตามที่เห็นนั่นแหละเนาะพี่น้องถนนหนทาง สายป่านก็เริ่มไปแล้วเด้ค่ำแล้วเนาะพี่น้องเดี๋ยวสินึ่งข้าวนึ่งน้ำเฮ็ดกิน น้องๆก็พูนอนเรือน น้องชายพู้นแหละดอนพู้นแหละ ลูกสิบ่ได้มา อ้า เก่งแท้หวา เก่งแท้หวาอู้
บ๊ายบายแน่ลูกบ๊ายบายแน่
เออสิไปไล่เด้อเฮ้ย
อ้าว
โอ้สิเก็บแมงไหม้ พูน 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 โอ้เลขาอยู่แปะแปะโอ้สิไปนะ พูน
ลุกขึ้นลุกลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกมาลุกมา ลุกมาได้ลุกลุกมาเอาพี่เอามาเอาพี่มา ลุกลุกลุก
บ๊ายบาย
ลุก นานนี่บอกให้ลูกกระตุกเฮ้ยลุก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 เออลุกลุกลุก
อ๋อสิไปนะ นั่นลูกได้เด้อ น่ะ
นั่นนั่น
ลูกได้นะ
บอกให้ลูกสายป่านมันต้องลุกมานั่นลุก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 
มาพี่ลูกมาพี่
ลุกลุกดีๆลุกลุกมาลุกมา
ลูกดีๆวะฮะ
ลุกมาลุกลุกมา ลุกมาลุกเองลุกลุกเองลุกเอง ลุกเอง
ลูกเองลูก
ลุกขึ้นมาลุกลุกขึ้นมานานสิลุก <laughs> ลุกนั่งเที่ยงเที่ยงหันเลย
เอา
ฮะ โมน้อย
หมุนไปเด้ออยู่
ลุกนั่งดีๆลูกลุกนั่งดีๆ
บ๊ายบายพี่น้อง